ยุคสมัยโบราณเป็นยุคสมัยแห่งสงครามแย่งดินแดน สู้รบห้ำหั่นกันเพื่อขยายอาณานิคม กำแพงจึงเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันข้าศึกจากภายนอก เพื่อปกป้องผู้คนจากเหล่าศัตรู ยิ่งกำแพงสูงและแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสมากขึ้นที่จะชนะข้าศึกเท่านั้น แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป จนกระทั่งยุคปัจจุบันที่ไม่มีการรบแบบโบราณกันอีก กำแพงเหล่านั้นจึงเหลือไว้เป็นเพียงเศษซากโบราณสถานให้เราได้ศึกษาและอนุรักษ์กันต่อไป เรามาดูกันว่ากำแพงโบราณที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์เหล่านี้จะมีที่ไหนกันบ้าง พบกับ 5 กำแพงโบราณที่มีชื่อเสียงของโลก 1. ป้อมปราการคัมบัลกา ป้อมปราการแห่งนี้ตั้งอยู่ทางเหนือของอุทัยปุระในรัฐราชสถานทางตะวันตกของอินเดีย 84 กิโลเมตร เป็นป้อมปราการที่สำคัญที่สุดอันดับที่ 2 รองจากป้อมปราการจิตตอการในภูมิภาคมิวอา ป้อมนี้สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 15 อยู่ในแนวเทือกเขาอาราวลี และล้อมรอบด้วยยอดเขาสูง 13 ยอด โดยมีกำแพงรอบด้านยาว 36 กิโลเมตร และมีความกว้างแตกต่างกันไปตั้งแต่ 15 ถึง 25 ฟุต ซึ่งมีเรื่องราวในประวัติศาสตร์อ้างว่าม้า 8 ตัวสามารถขี่เคียงข้างกันได้ แม้ว่าจะมีกำแพงขนาดมหึมาจำนวนมากที่สร้างขึ้นโดยผู้ปกครองเพื่อปกป้องอาณาจักรของตน แต่การสร้างเขตป้องกันขนาดใหญ่รอบๆป้อมเดียวก็ไม่เคยมีมาก่อน ไม่น่าแปลกใจที่กำแพงขนาดใหญ่ที่ป้อมปราการคัมบัลกาจะใช้เวลาเกือบศตวรรษในการสร้าง และทำให้ป้อมมีความแข็งแกร่งอย่างแท้จริง บางคนอ้างว่าเป็นกำแพงต่อเนื่องที่ยาวเป็นอันดับ2รองจากกำแพงเมืองจีน จึงมีอีกสมญาหนึ่งว่า The Great Wall of India 2. กำแพงหิน Sacsayhuaman เมื่อนึกถึงโบราณสถานในเปรูส่วนใหญ่คงนึกถึงนครสาบสูญมาชูปิกชู แต่ยังมีอีกสถานที่ที่สร้างความฉงนได้มากกว่ามหานครบนภูเขา นั่นคือ Sacsayhuaman กำแพงหินประหลาดที่ขนาดใหญ่โตมโหฬารแต่ละก้อนสูงกว่า 6 เมตร ยาวสุด 400 เมตร คาดว่าสร้างในช่วงปีคริสต์ศักราช 900 ถึง 1200 ความพิเศษของมันก็คือหินแต่ละก้อนมีรอยตัดที่ปราณีตราวกับตัดด้วยเครื่องมือทันสมัย นักวิจัยส่วนมากเชื่อกันว่ามันถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นป้อมปราการกำแพงหิน ในยุครุ่งเรืองของแซคไซวามาน กำแพงหินแห่งนี้ประกอบด้วยอาคารและหอคอยหิน3หลังสำหรับทหารถึง 5,000 นาย หลังจากอาณาจักรอินคาล่มสลาย สถานที่แห่งนี้จึงถูกใช้เป็นที่ขุดหิน ปัจจุบันสิ่งที่หลงเหลือมีเพียงกำแพงรูปฟันปลา3แถว แต่คำถามก็คือวิธีการสร้างและการขนย้ายหินปูนหนักราว 200 ตันมายังหุบเขานั้น คนโบราณเขาทำได้อย่างไร 3. Great Zimbabwe หนึ่งในเมืองที่เคยรุ่งเรืองถึงขีดสุดในแอฟริกาตอนใต้ในช่วงศตวรรษที่ 11 ถึง 15 เมืองหินขนาดใหญ่นี้ถูกเชื่อว่าเป็นพระราชวังของกษัตริย์ หรือสถานที่สำคัญมากๆของอาณาจักรซิมบับเว ที่ชาวโซนาชนพื้นเมืองของซิมบับเวอาศัยอยู่ และสร้างมันขึ้นมาได้อย่างยิ่งใหญ่ เมืองแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันในหมู่นักประวัติศาสตร์ว่าเป็นเมืองที่สร้างโดยไม่มีการใช้ปูน เพื่อยึดก้อนหินเข้าด้วยกันเลยแม้แต่ก้อนเดียว หรือการนำหินแกรนิตที่ถูกแต่งขอบให้เป็นสี่เหลี่ยม มาวางเรียงซ้อนกันเป็นกำแพงสูง บางก็ถูกจัดเรียงรวมกับก้อนหินขนาดใหญ่ เป็นป้อมปราการสูงกว่า 10 เมตร ซึ่งแต่ละก้อนนี้มีอายุไม่ต่ำกว่า 800 ปี ปัจจุบันนักโบราณคดีเชื่อกันว่ามีการค้นพบเมืองหินแห่งนี้ได้แค่เพียง 2% ของเมืองทั้งหมดที่เคยมีอยู่ของ Great Zimbabwe แม้ดูจากเปอร์เซ็นต์ที่พบนั้นเป็นตัวเลขที่น้อย แต่ซากของเมืองหินที่พบในปัจจุบันก็มีพื้นที่กว้างกว่า 1,800 เอเคอร์ หรือราว 730 ไร่เลยทีเดียว จัดว่าใหญ่โตมโหฬารมากๆ และในปี 1987 เมืองแห่งนี้ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโก ซึ่งหนึ่งในสิ่งก่อสร้างโบราณที่เป็นดั่งสัญลักษณ์ของอาณาจักรซิมบับเวโบราณ นั่นคือมหากำแพงแห่งนี้ ด้วยความสูง 11 เมตร ยาว 250 เมตร เป็นสิ่งก่อสร้างโบราณที่ใหญ่ที่สุดในตอนใต้ของทะเลทรายซาฮารา ในอดีตที่นี่เคยเป็นเมืองหลวงในศตวรรษที่ 11 ถึง 15 4. กำแพงเฮเดรียน กำแพงเฮเดรียนเป็นกำแพงที่เริ่มสร้างในรัชสมัยของจักรพรรดิเฮเดรียนแห่งจักรวรรดิโรมันในปีคริสต์ศักราช 122 เพื่อเป็นแนวป้องกันอาณานิคมบริเตนของโรมันจากการรุกรานของชนเผ่าทางตอนเหนือ และยังถือว่าเป็นแนวเขตแดนอย่างเป็นทางการของจักรวรรดิโรมัน ตัวกำแพงถูกสร้างขวางตลอดแนวตอนเหนือของเกาะอังกฤษใต้แนวพรมแดนอังกฤษและสกอตแลนด์ในปัจจุบัน เป็นระยะทางประมาณ 118 กิโลเมตร ด้านหน้ากำแพงจะมีคูคุดและเนินดิน ก่อนจะมาถึงตัวกำแพงซึ่งมีความกว้างประมาณ 3 เมตร และสูงราว 5-6 เมตร ตลอดแนวมีป้อมสังเกตการณ์ค่ายทหารและประตูผ่านแดน ซึ่งใช้เป็นด่านศุลกากรในการเรียกเก็บภาษีสินค้าอีกด้วย ในบรรดาแนวกำแพงของโรมันบนเกาะบริเตนซึ่งมีอยู่ 3 แนว กำแพงเฮเดรียนเป็นกำแพงที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุด เพราะยังคงทิ้งร่องรอยไว้ให้เห็นกันในปัจจุบัน โดยตัวกำแพงส่วนที่ยังคงเหลือสามารถเดินตามได้ตลอดแนว ซึ่งทำให้เป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่นิยมกันมากที่สุดแห่งหนึ่งของทางตอนเหนือของอังกฤษ และได้รับฐานะเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกในปี 1987 องค์การอนุรักษ์มรดกอังกฤษซึ่งเป็นองค์การราชการในการบริหารสิ่งแวดล้อมทางประวัติศาสตร์ของอังกฤษ บรรยายกำแพงเฮเดรียนว่าเป็นอนุสาวรีย์ที่สำคัญที่สุดที่สร้างโดยโรมันในบริเตน นอกจากนี้แนวคิดของ The Wall หรือกำแพงใหญ่ทางทิศเหนือ ซึ่งสร้างขวางตลอดแนวทั้งทวีปในนวนิยายและทีวีซีรีส์ชื่อดัง Game of Throne ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกำแพงเฮเดรียนแห่งนี้อีกด้วย 5. กำแพงเมืองจีน หากพูดถึงกำแพงเมืองจีนหรือ The Great Wall of China รับรองได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะนี่คือหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่หลายคนต่างใฝ่ฝันที่จะไปเยือนสักครั้งในชีวิต และไม่ว่าใครที่ไปมาต่างก็ต้องพูดถึงความยิ่งใหญ่อลังการ และความสวยงามที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันล้ำค่า จนทำให้กำแพงเมืองจีนนั้นกลายเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของประเทศที่หากใครไปจีนก็ต้องไปดูให้เห็นกับตา กำแพงเมืองจีนนี้นับได้ว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในโลก สร้างขึ้นมาในยุคของราชวงศ์หมิง ซึ่งในครั้งอดีตมีการเกณฑ์คนงานที่เป็นนักโทษเป็นเชลยสงครามนับล้านล้านคนมาสร้างกำแพงเมืองจีน เพื่อป้องกันบ้านเมืองจากการรุกรานของข้าศึก และแน่นอนว่าในการสร้างครั้งนี้ก็มีผู้คนล้มตายไปไม่น้อยเลยทีเดียว ศพต่างๆจะถูกฝังอยู่ใต้กำแพงเมืองจีนทำให้ที่นี่กลายเป็นสุสานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโลกอีกด้วย อีกทั้งกำแพงเมืองจีนแห่งนี้ยังเป็นสิ่งปลูกสร้างเดียวที่สามารถมองเห็นจากบนอวกาศได้ ความยิ่งใหญ่ของกำแพงเมืองจีนนั้นกินพื้นที่พาดผ่านถึง 9 มณฑลในประเทศจีน คือมณฑลเหลียวหนิง มณฑลเทียนจิน มณฑลเหอเป่ย ปักกิ่ง เขตปกครองตนเองมองโกเลียใน มณฑลซานซี มณฑลซานซี เขตปกครองตนเองหนิงเซี่ยหุย และมณฑลกานซู โดยสร้างจากเมืองผ่านภูเขา ผ่านแม่น้ำ จนกระทั่งไปบรรจบกับทะเลเลยทีเดียว และมีความยาวกว่า 21,200 กิโลเมตร